ตายแล้วไปรูปนี่มันสิแหละ
อ่าตอนนี้กำลังทำ เป็ดครับ เอ้ย
อ่อน แล้วยังว่ามันอ่อน
มาแล้วนอนวะ มันงูตอด
อันนี้มันเป็นหยัง
กันไหนมันเหลียวครับ
เหนียวเหรอ
เหลียวเหลียวเหลียวมันแข็ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
เลยพาไปหาหมอบ่
มาแล้ววะ
าก
ยามบ่มีระวังเด้อยามบ่มี
อย่าอย่าว่าถอนยาแล้วดิ
เออ
ต้มแดง
ยามมันเหมือนเรามันสิฮึดฮัดฮึดฮัดอื้อหือ
ปวดแห้งจนว่าไม่เหล่าขาวก็จะให้ออกขึ้น
ตายแล้วไปรูปนี่มันสิแหละ
เป็นได้กับเพียรกูเหมือน เป็นพิเศษแล้วดิ
แปดร้อยกว่าคนแล้วเนี่ยใกล้สิได้พันแล้วเนี่ย
สวัสดีครับไป
บ่
มึงก็ย่างเอาน้ำบานก็ได้ตัวเลย เชียว
ย่างอ้อมบ้านบ่
ย่างเอาบ้านมึงก็ได้ตัวต้องกดติดตามว่าบ้านโน่นี่มึงมาจากลอยนี่โทรศัพท์บนอะไรได้หน่อยเลย
อืมจ้างเขาแน่ตัวที
อืม
บ่ได้ออกมาหา คู่ขาเลย สิพาถ่ายคลิปเนี่ย
เห็นกว่าก็ตบกูไปเปิดเบิ้งมึง ยังกับคอส่ง คอส่งกับป่ายมัน
ไอ้เบิ่งอยู่บ่
เห็นอยู่
ผมจักเฮ็ดอีหยังเว้ย
ว่ามักหมองนึงมองไปลักป่าเพราะเนี่ยจะคว้างนี่เหรอ
เออ
ลักป่าจะสาเพราะเนี่ยจะคว้าง ป่า อยู่สาเฮาเลยดิ
เฮ็ดอ่ำเป็ด
โอ้ย มีปานไป เชี่ยโกรธห้าโมงเปียวป่า
เออ
ถือจับเหมือนคุ้มดิ
ไปไหน
นี่มือช่ำครับ
โอ้เป็ดอ้วนดีเลย
ช่ำเหล้าช่ำแหละ อ่ะผมซอย
เดี๋ยวมึงกันนั่น
เฮ็ดหยัง
ปาด
อีหลายยาซาได้ยาซาได้
ฟัก
บ่อยๆไปส่งน้ำไม่ใช่กัน
ได้ครับ
บัน นนทดินเนาะ
เอาเห็นมันอยู่เห็นมันขี่รถผ่านอยู่เด้ครับ
ไปบอกก่อนมาก ขึ้นไปที่โซลาร์เซลล์นี่
เห็นมันขี่รถผ่านอยู่เด้ไอ้โทรหามันน่ะ
ทรงน้ำ
อยู่บ้าน
อยู่อ่านอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยละเจ้าแจ๊ค
อยู่
ได้เกือบได้เกือบได้เกือบวันได้เกือบ
ไอ้ โอ้ยเสียอารมณ์ดีตัวนี่
ที่เกือบเกือบยายที่กูมอง
สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาเฮ็ดอ่ำเป็ด
เดี๋ยว ยูทูบเบอร์ มีอะไรเหมือนสมบักขวาหาเราเงินมาเลย บักขวามันเรื่องเรื่อง
เต็มสตี้ซุ่มหนึ่งเห็นอยู่ไว้น้ำลายแตกลักกูเด้อ
ไล่สัวบ่เนาะ
อัดไปอัดวิดีโอไป
ไปแล้ว
บอกไปน้ำเด้อบอก
อืม
อัดบอกไปน้ำ อ่าตอนนี้กำลังทำ ทำเป็ดครับวางอยู่
เอาโดนขั้นดังเทื่อนโดน
บอกเป็นปะ
เอาเดี๋ยว
บ่ท่านได้อัด
แรปแรป
เอออัดแล้ว
นั่นยังไงเนี่ย
แรปเตอร์บ่ไอ้
อ่า
ก็เอาไปอัดแล้ว
ล่อตัวไม่ ไอ้
ตัวไม่ยังไงออก
ตัวไม่ออกมาแล้วนี่ ประมาณปลายปี เอ้ย
เบอร์เบอร์นี้รถขั้นรถมาด้าขั้นเขียวว่าดิไปเฮ็ดงานน้ำมันเหมิดอยู่หน้าโรงเรียนมันเราบอกบ้าบ่ไปเลย
ปลายปี
สมคิดฟรี มันเป็นแผนเลยนี่ วันวันรู้จักว่าไอ้ที่มามันน้ำได้รถน้ำมันเหมิดจอดกิมเลย
ครับ
อันนี้บอกไปเก็บมาหนึ่ง
บ่เห็น
งานครับมันมาห้าม
มันบ่แม่น
เอาอีหยังขันใหญ่
อันนี้ต้นบอกเวอร์
เอา
โอ้เจ้าใบบักขวดทีเดียวนี่
นี่
ต้นน้อยๆจะเก็บไหม ไปยังก็ไม่กิน
ข้าวหาน้อง
รถเนาะบ่พอแล้วนี่
ไหนไปเล่นน้ำนองไหม ถ้าถ้าฉันนี่ก็เอาแล้ว
ค่าเนี่ยวะ
ฮะ
อ่ะได้หลายบ่ไม่เบิ่งเนี่ย ทอดบ่ได้
ทอดดุกทอดดุก
ทอดดู ของมักข้าวเลย ก็ตรงย่างเนาะ
ทอดเลย
ทอด หัวมันเด้
โอ้มันทอดเลื่อนทอดล่าสุด
เอามันสิย่าง
ย่าง ย่างหัว
หัวมันเอาไว้ครับ
เดี๋ยว
ไว้ผู้ชายมู่ หัวท่าดี หัวแก้วของกลางเลยนะ
นี่เลย
หัวท่าบี
โอ้ เดี๋ยวเตี้ยนี่
เอาไว้ผู้ชายมู่
ทำอะไรใจดีเลยนะ
เปิดขังไว้ซุ่มไปเผาไปไอ้เนี่ยมันขังไว้ซุ่มไปไป
นี่นี่นี่ไว้อำเผาจะไปเล่นล้างมือดี
เออ โอ้ย
เรียนที่อย่างนี้
เอา
เป่าก่อนตัวเนาะ
ๆเป่าเป่า
หาน้องขึ้นรถเด้อน้องมุ้ยมุ้ยไป นั่น ของตกแล้ว
เออเดี๋ยว
ฮอนฮอนฮอน
เอ้ยวะ
อืมพอดีพอดี
ก็ยังว่ามันฮอน
มาแล้วนอนวะ มันงูตอด
เบิดไปนั่นนางไก่เดี๋ยวสิบ่ลมเดี๋ยวสัตว์
เป่าก่อนบักละ
ขางของพาเนี่ย
มานี่ พ่อเป่าให้มา เดี๋ยวไหน
โอ้คอมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ
เนี่ยกรอบพอดี
นั่น
เป่ารถ
เอาชุ่มเอาชุ่มบางๆนี่นะ ยำได้บ่เนี่ยจังสิ กรอบแล้วเด้นี่ มันกรอบแล้วยำดูกเลยชุ่มนี่นะ
ล้วนหนัง ว่าสิได้กินเนาะสามชั่วโมงทั่วอันน่ะ ทำเป็ด
เย็น เอา โจ
ครับ
นึกถึงว่าเนี่ย
มันชุดเลยจะหาหมาถ้าเราข้าวมันถึงข้าง
เอาเราเขาไม่ยังไงอ่ะ
เอาผมมีสี่สิบบาทยังไง
เอายามาสักสองขวดสามขวดเดี๋ยว
เอาว่าที่บาทกันกูซื้อมา
มันแข็งยังวะมันแข็งยังวะเปิดมัน
มันสิกินใจ
ไหน
แล้วขออนุญาตขวดด้วยขอเล็กน้อย
เด็กหน่อยเขาอยู่กินหอมมันก็อยู่เนาะ
อันเห็นมันเป็นหยัง
ขั้นให้มันเหลวครับ
เหนียวเหรอ
เหลวเหลวเหลวมันแข็ง
ไปโดนเลยไปโดนเลยไป เออไปอยู่กันนะไปของบ้าน
เริ่มแค้นละ
ไก่ๆฮะไก่ลงมาไก่ๆนี่นี่นะ เจีย ยานปะ ยานปะ
ยาน
เดี๋ยวไปใช้ต้มเนาะไม่มีต้ม ชาติพอไป
ว่ามันแตกแล้วพอแล้ว
โอเค ไปเฮา
ว่าแล้วเหรอ
ปิดเลย
โอเค
จากเรื่องบัตรบ่เคยใส่บริการเป็น มีเบอร์โทรเราอยู่
ในบ้านในบ้านผู้ใดลูกเขยพญาได้บุญบ่
เพิ่นเพิ่นใหญ่ไปอยู่บ้านจีแต่ตะกี้เพิ่นอยู่บ้านเราซึ่งสน
ยื่น นี่เราก็ซ่อมนี่เอ็นเขายังก่อเสียงก่อ
ผู้ใด ยายสมภารควร
ลูกเขยพญาได้บุญไหม สั่งยังก่อเดี๋ยว
ตู้เย็นห้างเตี้ย
จำชื่ออะไร
ไม่เขาบ่เขาบ่เล่นแต่บักตอมกันนะซุมื้อนี่
มีการเคาะกะละมังอีก
บ่ใส่เลียด
นี่ไผนี่ บ่ใส่เลือด
กินได้หมดทุกคนได้
ครับ
เลียดหน่อยๆนึง
ครับ
อืม ชิมมึงดูเดี๋ยว
ค่ายแม็ก
ผมบ่ อืมยื้อเผ็ดเลยบ่ ผสมมันเนาะ
อืม
จางบ่
ครับครับครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วบ่
ได้เลือด
มันผสมบ่ จางบ่ ยังไง
พอดี
เดี๋ยว อืม
โอ้ เอาใส่ครับ
ไปไปไป เดี๋ยวยงไม่ให้ดอก เดี๋ยวพาไปหาหมอบ่
มาแล้ววะ
เดี๋ยวพาไปหา